ทำไมธง LGBTQ ถึงเป็นสีรุ้ง ต้อนรับ Pride Month หรือเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ ที่ตลอดเดือนเราจะเห็นธงหลากสีที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ตามสถานที่ต่างๆ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมเมื่อพูดถึงกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ หลายคนคงจะนึกถึงธงสีรุ้งสีสันสดใสที่ถูกนำมาใช้ประกอบการทำกิจกรรมอยู่เสมอๆ แล้วธงสีรุ้งซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนของคนกลุ่มนี้เนี่ยมีที่มาจากไหน แต่ละสีมีความหมายยังไง เรื่องนี้ก็ต้องเล่าย้อนไปสมัยปี 1978 กิลเบิร์ต เบเกอร์เป็นศิลปินชาวอเมริกัน และก็นักขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนของชาวเกย์ เขาได้ทำการออกแบบร่วมกันกับนักเคลื่อนไหวคนอื่นๆนะคะ ซึ่งการออกแบบในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดจากการท้าทายของฮาเวย์ มิลค์นักการเมืองเกย์คนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา ที่อยากจะให้เขาออกแบบสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชุมชนชาวเกย์ขึ้นมา เบเกอร์ได้ออกแบบธงโดยใช้ pattern ของธงชาติอเมริกาในช่วงฉลองครบรอบ 200 ปี มาทำให้เป็นแถบสีรุ้งสดใส 8 แถบ ที่มีความหมายของสีต่างๆว่า สี hot pink หมายถึงเรื่องเพศ สีแดงหมายถึงชีวิต สีส้มหมายถึงการเยียวยา สีเหลืองหมายถึงแสงอาทิตย์ สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สี turquoise หมายถึงเวทมนต์ สีน้ำเงินม่วง indigo หมายถึงความสามัคคี และก็สีม่วงที่หมายถึงจิตวิญญาณ และธงสีรุ้งขนาดยักษ์ก็ได้โบกสะบัดเป็นครั้งแรกในงาน Gay Freedom Day Parade ที่ซานฟรานซิสโกวันที่ 25 มิถุนายน 1978 แต่หลังจากนั้นด้วยความยากทางการผลิตแบบ mass production สี hot pink แล้วก็สี turquoise เนี่ยก็ได้ถูกถอดออกจากธงไปนะคะทำให้เหลือแค่ 6 สีอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ปัจจุบันแม้ว่าจะมีธงสีรุ้งเกิดขึ้นใหม่หลากหลายแบบ แต่ว่าธงสีรุ้งแบบคลาสสิก 6 แถบนั้นก็เป็นอะไรที่เหนือกาลเวลา และก็ได้สลักลงในหัวใจของชาว LGBTQ ไปแล้วนะคะ ร้าน Nail It ของเราก็ต้อนรับลูกค้าทุกเพศทุกวัย มาเติมความสดใสให้กับเล็บในเดือนแห่งความหลากหลายนี้กันได้เลยนะคะ